สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv วันนี้เราก็จะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะคำของเจ้าร่วมกันนะครับ อยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 50 ข้อ 33 ถึง 46 วันนี้หัวข้อว่าอย่าสิ้นหวังแต่วางใจรอคอย กับผมบรรพต เมฆสถาพรกุลครับ
เยเรมีย์บทที่ 50 ข้อ 33 ถึง 46
พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ประชาชนอิสราเอลถูกบีบบังคับ และประชาชนยูดาห์ก็เช่นกัน ผู้ที่จับเขาทั้งหลายไปเป็นเชลย ได้ยึดเขาไว้มั่น พวกเขาปฏิเสธไม่ยอมปล่อยเขาไป พระผู้ไถ่ของเขาทั้งหลายนั้นเข้มแข็ง พระนามของพระองค์คือ พระยาเวห์จอมทัพ พระองค์จะทรงแก้คดีของเขาแน่นอน เพื่อพระองค์จะประทานความสงบแก่แผ่นดินโลก แต่ประทานความไม่สงบแก่ชาวเมืองบาบิโลน พระยาเวห์ตรัสว่า ให้ดาบต่อสู้คนเคลเดีย และต่อสู้ชาวเมืองบาบิโลน และต่อสู้เจ้านายและนักปราชญ์ของเขา ให้ดาบต่อสู้ผู้ทำนาย เพื่อเขาจะกลายเป็นคนโง่ไป ให้ดาบต่อสู้บรรดานักรบของเขา เพื่อพวกเขาจะครั่นคราม ให้ดาบต่อสู้ม้าทั้งหลายของเขา และรถรบของเขา และต่อสู้กองทหารคนต่างด้าวท่ามกลางเขา เพื่อพวกเขาจะกลายเป็นผู้หญิงไป ให้ดาบต่อสู้ทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นของเขา เพื่อว่าทรัพย์สมบัตินั้นจะถูกปล้นเสีย ให้ความแห้งแล้งอยู่เหนือน้ำทั้งหลายของเขา เพื่อน้ำนั้นจะได้แห้งไป เพราะเป็นแผ่นดินแห่งรูปเคารพ และพวกเขาก็บ้ารูปนั้น เพราะฉะนั้น สัตว์ป่าทั้งหลายและบรรดาหมาจิ้งจอกจะอาศัยในบาบิโลน และนกกระจอกเทศจะอาศัยอยู่ที่นั่น เมืองนั้นจะไม่มีประชาชนอยู่อีกต่อไปเป็นนิจ คือไม่มีชาวเมืองอาศัยอยู่ตลอดชั่วชาติพันธุ์ พระยาเวห์ตรัสว่า ดังที่พระเจ้าได้ทรงคว่ำเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา และบรรดาเมืองใกล้เคียง ก็จะไม่มีคนพำนักอยู่ที่นั่น และไม่มีมนุษย์คนใดอาศัยอยู่ในเมืองนั้น ดูสิ ชนชาติหนึ่งมาจากทิศเหนือ ประชาชาติเข้มแข็งชาติหนึ่ง และกษัตริย์หลายองค์จะถูกเร้าให้มาจากที่ไกลที่สุดของแผ่นดินโลก พวกเขาจับคันธนูและหอก เขาดุร้ายและไม่มีความเมตตา เสียงของเขาก็เหมือนเสียงทะเลคะนอง พวกเขาขี่ม้า จัดแถวดังคนเข้าสงครามต่อสู้เจ้านะ ประชากรแห่งบาบิโลนเอ๋ย กษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงได้ยินข่าวเรื่องนั้น และพระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลง ความแสนระทมจับพระทัยพระองค์ ทรงเจ็บปวดอย่างผู้หญิงกำลังคลอดบุตร นี่แน่ เราจะทำให้พวกเขาหนีไปจากเธออย่างฉับพลัน เหมือนอย่างสิงห์ขึ้นมาจากดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน กระโจนใส่ทุ่งหญ้าที่เขียวสด และเราจะแต่งตั้งผู้ที่เราเลือกสรรไว้เหนือเธอ ใครเป็นอย่างเราเล่า ใครจะฟ้องเราเล่า ผู้เลี้ยงแกะคนไหนจะทนยืนอยู่ต่อหน้าเราได้ เพราะฉะนั้น จงฟังแผนการซึ่งพระยาเวห์ทรงกระทำไว้ต่อสู้บาบิโลน และบรรดาพระประสงค์ ซึ่งพระองค์ทรงดำริขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินเคลเดีย แน่ล่ะ แม้ตัวเล็กๆที่อยู่ในฝูงก็ต้องถูกลากเอาไป แน่ล่ะ คอกของเขาจะหวาดหวั่นเพราะเคราะห์กรรมของตน แผ่นดินโลกจะสั่นสะเทือน เพราะเสียงของการที่บาบิโลนถูกจับเป็นเชลย และจะได้ยินเสียงคร่ำครวญท่ามกลางบรรดาประชาชาติ
หัวข้อในวันนี้ได้พูดถึง การที่ยูดาห์เนี่ยจะต้องไปเป็นเชลยที่บาบิโลน เพราะความบาปเป็นการไม่เชื่อฟัง ทำไม อาณาจักรยูดาห์ซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าเนี่ย ต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย ก็เนื่องจากความบาปที่เขาไม่ยอมกลับใจใหม่ ที่ไม่เชื่อวางใจในพระเจ้าไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า และหลายครั้งทีเดียวพระเจ้าก็ส่งผู้ชนะของพระองค์เนี่ยมาเตือนแล้วเตือนเล่า ให้ยูดาห์กลับใจเสียใหม่ แต่ถึงนั้นก็ตามคนยูดาห์ ก็ไม่ยอมกลับใจใหม่ในที่สุดพระเจ้าก็ต้องตีสอนเขา ด้วยการให้เขาไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ในปี 586 ก่อนคริสตศักราช ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้ายังทรงเมตตาให้ยูดาห์ได้กลับมายังดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้า ให้เขาสามารถที่จะกลับมาสร้างวิหารหลังที่สองให้สำเร็จในปี 516 ก่อนคริสตศักราช สำหรับอาณาจักรบาบิโลนเนี่ยที่พระเจ้าใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะตีสอน คนอิสราเอล ในที่สุดก็ถูกทำลาย อย่างราบคาบอย่างสิ้นเชิงพระคัมภีร์ใช้คำว่าจนเป็นเมืองร้างอยู่จนถึงทุกวันนี้ เราก็เห็นนะครับว่า อาณาจักรบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่ต้องถูกทำลายอย่างราบคาบก็เพราะความผิดบาปของบาบิโลนเองที่ไม่ยอมกลับใจใหม่ ไม่ยอมที่จะละทิ้งความผิดความบาปนั้นแต่ยังคงทำความผิดบาปอย่างมากมาย ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงถูกทำลายอย่างราบคาบ และใครเล่าที่พระเจ้าทรงใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะมาจัดการกับบาบิโลน พระคัมภีร์ในข้อที่ 41 ได้พูดถึงว่า ชนชาติจากทิศเหนือ เราพบว่าชนชาติจากทิศเหนือก็คืออาณาจักรเปอร์เซียนั่นเอง ซึ่งกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย ก็สามารถโจมตี บาบิโลนอย่าง ฉับพลันและสามารถทำลายบาบิโลนได้อย่างราบคาบ เราเห็นนะครับว่าอาณาจักรเปอร์เซียก็เป็นอาณาจักรที่พระเจ้าใช้ให้มาจัดการกับบาบิโลน งั้นเราจะเห็นว่า ไม่มีอำนาจใด ไม่มีอาณาจักรใดในโลกนี้ ที่สามารถต้านทานความยิ่งใหญ่พระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ครอบครองอยู่เหนือบรรดาประชาชาติ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ของทุกๆชนชาติในโลกนี้ ไม่ว่าชนชาตินั้นจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ ถ้าเขาทำความผิดบาป เขาไม่ยอมกลับใจใหม่ ก็จะรับการลงโทษ และการลงโทษของพระเจ้า พระองค์ก็จะเตือนก่อนเสมอ เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงเตือนทุกๆคนในโลกนี้ว่า จงกลับใจเสียใหม่ เพื่อเขาจะไม่ถูกลงโทษใครก็ตามที่ สารภาพบาปกลับใจใหม่ ก็ได้รับการยกโทษให้อภัย เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีพระประสงค์ให้ทุกคนในโลกนี้เนี่ยได้กลับใจใหม่ พระองค์จึงได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อันนี้คือข่าวประเสริฐ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ได้รู้ว่า ไม่มีชนชาติใดไม่มีอำนาจใด ไม่มีอาณาจักรใดในโลกนี้ที่จะยืนหยัดต่อสู้พระเจ้าได้ ทุกอาณาจักร ทุกชนชาติที่ตั้งตัวเองขึ้นมาต่อสู้พระเจ้าในสุดจะถูกทำลาย แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับใครก็ตามที่ถ่อมใจลงแสวงหาพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ พระองค์จะทรงช่วยเขาให้รอด ไม่เพียงแต่ความรอดฝ่ายร่างกายแต่ยังหมายถึงความรอดฝ่ายจิตวิญญาณจะพ้นจากการลงโทษเพราะบาปเราทุกคนเกิดมาเป็นคนบาป แต่พระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราทุกคนนั้นได้รับการยกโทษให้อภัยเป็นผู้ชอบธรรมที่สามารถดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ นั้นสำหรับข้อคิดในวันนี้นะครับ ก็คือพระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพสูงสุด เหนือทุกอาณาจักร เหนือทุกประชาชาติไม่มีใครต้านทานพระองค์ได้ พระองค์ทรงจัดการความบาปอย่างราบคาบ นั้นคนของพระเจ้า เรียนรู้ที่จะต้องอดทนและรอคอย การช่วยให้รอด ด้วยความเชื่อ ด้วยความหวังในพระเจ้าเท่านั้น นั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่าอย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวัง แต่จงวางใจรอคอยพระเจ้า ถึงแม้ว่าการอดทนรอคอยพระเจ้านั้นจะยากลำบากก็ตามถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเผชิญอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม แต่เราจะมีความเชื่อวางใจในพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าทรงรักและห่วงใยทุกๆคน พระเจ้าจะช่วยเหลือเราในเวลาของพระองค์เสมอ นั้นเราก็เรียนรู้บทเรียนแห่งการอดทนรอคอยพระเจ้าด้วยความหวังด้วยความเชื่อในพระเจ้าเสมอ ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงครอบครองอยู่เหนือบรรดาประชาชาติไม่มีใครต้านทานพระองค์ได้ พระองค์ปรารถนาให้ทุกคนนั้นได้ถ่อมใจลงสารภาพบาปและกลับใจใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่คนของพระเจ้าจะมีความเชื่อความวางใจในพระองค์อดทนรอคอยการช่วยให้รอดของพระองค์เสมอและรู้ว่าจงสามารถจะช่วยเราให้รอดจากปัญหาอุปสรรคต่างๆในเวลาของพระองค์จึงขอบพระคุณร่วมพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรายการ Living Life ขอให้เราได้มีโอกาสได้กดไลค์กดแชร์รายการ CGNTV และสำหรับทุกท่านที่มีคำถามหรือมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของท่านมาด้านล่างของรายการนะครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกคนครับ